ตอนนี้ก็ได้มอเตอร์ไซค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลาะชมเมืองหลวงพระบางนะครับเพื่อนๆโอ้ขนาดอันนี้ยามบ่ายก็รู้สึก สัมผัสได้ถึงความสวยงามของที่นี่เลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดของตลาดมืดนะครับ โอ้ร้านค้า ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นพระธาตุภูสีนะครับผม นะครับไปเที่ยวไปชมด้วยกันครับผม โอ้สวยจริงๆ ฝรั่งเยอะขึ้นเลยนะครับเพราะตั้งแต่เปิดประเทศมาให้นี่นักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้อันนี้ก็สวยดีนะตึกมีแต่ห้องตึกสวยๆอ่ะสายวินเทจแบบผมอ่ะต้องชอบมากๆเลยแหละ แต่ต้องระมัดระวังต้องขับรถขับลา โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะ ตอนนี้ก็แวะเติมพลังนะครับด้วยเฝอเนื้อนะครับ เนื้อวัวเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้เนื้อสดๆเลย
อันนี้เนื้อตุ๋นอันนี้เนื้อสด
ผมเอาเนื้อสดผมเอา มีลูกชิ้นไหม
ลูกชิ้นไม่มี
เอาผมเอาเนื้อสดกับ
อันนี้
ตับเนี่ยรวม เนื้อเปื่อยด้วยรวมกันเลย เอาตามสูตรร้านเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาสูตรผมเถอะ
ถ้าเอาทุกอย่างเราจะ จัมโบ้55 บาท
เอาตามสูตรอันนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้อยเนาะ
ชื่อร้านอะไรไหมครับ
ร้าน L P M
LPMC ป่ะครับโอ้ Bar and Restaurant มาแล้วครับผมเฝอร้อนๆเฝอเนื้อครับ มื้อแรก ที่หลวงพระบางนะ มาแซ่บๆกันเพื่อนๆ ตอนนี้ขี่ชมเมืองมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ชิวๆไปหาอะไรกินนู่นนี่นั่น นี่ตรงหน้าเราก็เป็นพระธาตุโพสีนะครับ จุดชมวิวสำคัญเลยครับแต่ตอนนี้ผมจะไป วัดเชียงทองครับผมจะไปกราบพระ เป็นสิริมงคลนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ 5 โมงเย็น ระหว่างรอตลาดมืดเปิด ผมก็มาเจอร้านพี่ชายคนไทยครับ มาเปิดร้านหมูกรอบที่นี่ครับผม ร้านน่าทานมากๆเลย เป็นเมนูหมูกรอบต่างๆนะครับ เป็นหมูกรอบทานเล่นก็ได้ หรือเป็นหมูกรอบ เป็นกะเพราหมูกรอบ หรือผัดหมูกรอบต่างๆครับแนะนำเลยเพื่อน อร่อย บรรยากาศร้านดีด้วย แล้วพี่แกมีความเป็นกันเองมากๆครับผม ร้านก็จะอยู่ก่อนถึงตลาดมืดเลยนะครับผม อยู่โซน ถนนเส้นกลางเมืองเขาเลยฮะ ก็จะมีของขายต่างๆนะ พวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบร้านชิลร้านนั่งจิบเบียร์อะไรมานี้ครับผม ตอนแรกก็ผมก็พูดสดแหละ แต่ พอตัดออกมาแล้วมันเหมือนมันติดลิขสิทธิ์เพลงที่พี่เขาเปิดในร้านผมก็เลย พากทับไปเลยครับ พากเสียงทับสดไปเลย ก็เลยจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับผม ร้านพี่เขาก็จะเปิด2ช่วงนะครับ ก็จะเป็นช่วง เที่ยงนะ ช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็นช่วง 5 โมงเย็นถึงทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละครับผม นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับผม ก็เป็นถนนเส้นนี้ก็จะมีร้าน จิบชิวๆนักท่องเที่ยวชอบมากเลยนะ เห็นมานั่งกันตอนเย็น ตอนกลางคืนก็แสงไฟสวยมากๆครับผม นี่แสงกำลังนวลๆเลยเพื่อนๆ นี่ข้างๆร้านที่เขาก็จะเป็นร้านขายแบบของกิ๊บเก๋ต่างๆนะ นี่ครับ อันนี้ก็มีพวกกระโปรงกระเป๋า ขายราคาก็ถือว่าโอเคครับ พอซื้อได้ก็ไม่แพงมากนะ ดูถนนดูความคลาสสิกของบ้านเมืองเขาครับ เป็นอย่างนี้ทั้งเมืองเลยนะเพื่อนๆ สมกับเป็นเมืองมรดกโลกจริงๆ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาที่หลวงพระบางที่ผมเห็นทริปนี้ก็จะเป็นคนจีนนะ ส่วนใหญ่ คนไทยแล้วก็คน ต่างชาติครับ โอเคครับ มาอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะ นี่ครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในร้านเขาครับ เนี่ยเขาเช่าแบบห้องเล็กๆนะแต่เขา แต่งได้เก๋มากๆครับแล้วก็เย็นสบายดีนะมีเครื่องดื่ม บริการครับ ร้านไม่ใหญ่ราคาก็โอเคอ่ะเพื่อนๆหมูกรอบเขาเด็ดมากๆเลยแหละ <laughs> สารภาพว่าตอนเข้าหมูกรอบมาเสิร์ฟถ่ายไม่ทันหิวก็เลยกินเล่นๆไปเกือบหมดเนี่ยภาพนี้จะเห็นหมูกรอบเลยอยู่2ชิ้นละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะครับผม อันนี้ก็ลูกชายพี่เขาครับกะเพราหมูกรอบกับ ไข่เจียว เด็ดครับผม ใครมาหลวงพระบางก็มาอุดหนุนร้าน พี่ชายท่านนี้ได้นะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันคลิปถัดไป